เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็เกมเศรษฐีมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับตัวละครนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องของวิธีการหาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนนะครับ ว่าความสามารถของ เออความสามารถของ ตัวละครตัวใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่ะสำหรับตัวละครนี้นะครับ ชื่อว่าแดเนียลนะครับ ค่า status นะครับ ก็มีส่วนลดค่าผ่านทาง หกสิบเจ็ด ชนะเกมโบนัส ห้าสิบห้า ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบห้า โอกาสทอง เจ็ดสิบห้า ค่าก่อสร้างถูก หกสิบแปด การควบคุมลูกเต๋า แปดสิบสอง ก็เยอะอยู่นะนะครับ แล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อ แปดสิบ นะครับ สำหรับ skill นะครับ อันนี้เป็น skill แบบ ธรรมดานะ ก็คือไม่ใช่ skill ทีมนะครับ skill ก็คือเมื่อผ่านจุดสตาร์ทครับ โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มค่าผ่านทาง หนึ่ง ในพื้นที่ของตัวเอง สอง เท่านะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่า เวลาผ่านจุดสตาร์ทเนี่ย เวลาค่าผ่านทางคูณสองเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ทราบนะว่า เราต้องเลือกเองหรือว่าเราต้องหรือว่าระบบมันจะสุ่มให้ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะนะครับ ส่วนจี้ติดตัวนะครับ ถือว่าเป็นจี้ที่โหดมากนะครับ จี้ติดตัวก็คือโอกาส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกยังแลนด์มาร์คของตัวเองดึงฝ่ายตรงข้าม ในแถวเดียวกันหน้าหลัง สี่ ช่องนะครับ มีวงเล็บว่าน้ำหอม slash แส้ของฝ่ายตรงข้ามไม่มีผล อืมคืออะไรครับ อันนี้ผมงงนะตรงเนี้ย แต่ไอที่ดึงเข้าแลนด์มาร์คเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจแต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือน้ำหอมแส้ของฝ่ายตรงข้ามไม่มีผลนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปล่างหน่อยนะนะครับ ก็จี้ติดตัวเนี่ยถือว่าโหดมากนะ เพราะว่า ถ้าใครที่จะใช้ตัวแดเนียลเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีจี้อุปกรณ์เขียนแบบเนี่ย หรือจี้แบบแปลนเนี่ย แนะนำให้ใส่ไปนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบแปลนเนี่ย โอกาสที่มันจะสร้างแลนด์มาร์กเนี่ย มันยากนะนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวแดเนียลเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับ ก็คือตัวแดเนียลเนี่ยเหมาะเลยคือต้องใส่จี้อุปกรณ์เขียนแบบไปด้วยนะครับ ในเมื่อใส่อุปกรณ์เขียนแบบแล้วก็ต้องใส่จี้นี้ด้วยนะครับ ก็คือจี้ตัดการ์ดนางฟ้านะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่มีจี้ตัดการ์ดนางฟ้า แต่มีออฟเสริมก็คือโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสลายการ์ดนางฟ้าเนี่ย ก็ก็ใช้ได้นะ แต่โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันโอกาสมันติดก็น้อยอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งดวงเอา หรือไม่ก็ ใช้จี้เครื่องรางอะไรก็ได้ครับ ที่แบบมันช่วยตัดการ์ดนางฟ้าโหถ้าเกิดใช้ตัวตัดการ์ดนางฟ้าคู่กับแดเนียลเนี่ย แล้วก็ใช้อุปกรณ์เขียนแบบ คู่กับแดเนียลเนี่ย ผมว่าโหดนะ จริงๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองลองดูได้นะนะครับ สำหรับวิธีการหานะครับ วิธีการหานี่รู้สึกว่าต้องหาจาก อัลบั้มนะครับ ใน นี่เลยนะครับ นี่อัลบั้มนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องหาคลาส S ก่อนนะครับ คลาส S นะครับ ก็จะมีก็คือต้องสะสมของพวกนี้ให้ครบสี่ชิ้นตามที่มันบอกไว้นะครับ พอได้คลาส S ปุ๊บ เพื่อนๆต้องอย่าอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งหรือว่าอย่าเอาไปรวมนะครับ ให้เพื่อนๆเก็บคลาส S ไว้เอาไว้สะสมนี่ครับ เอามาแลกเป็น S บวกได้นะครับ นี่ตะเพื่อนๆก็ลองไปดูในอัลบั้มได้นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็สูงสุด สามร้อย เพชรนะ ก็คือคลาส S ได้ หนึ่งร้อย เพชร S บวกได้ สองร้อย นะครับ ก็วิธีการหา ไอ้วัตถุดิบการ์ดเมื่อกี้ที่ดูในอัลบั้มเนี่ย ก็คือเพื่อนๆต้องมาหาในแจ็คพอตนะครับ ก็คือพอสุ่มแจ็คพอตเนี่ยมันจะมีโอกาสได้พวก แมวนำโชคนะครับ ถามว่าแมวนำโชคเอาลูกบาศก์แมวนำโชคเอามาทำไม ก็คือเอามาหมุนเอามาหมุนนะครับ แล้วพอ พอพอเวลาลูกบาศก์แมวนำโชคหมดเนี่ย พอเราเปิดลูกบาศก์แมวนำโชคเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้การ์ดพวกลูกเต๋าการ์ดโน้ตบุ๊กนะครับ ที่มันเห็นในภาพนี้นะครับ แต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยไปจนถึงลูกบาศก์แมวนำโชคเวลสามเนี่ย มันจะมีโอกาสลุ้นแดเนียล S บวกด้วยนะ นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปสุ่มดูแต่ที่ผมไม่ชอบคือ จี เอ็ม เขาไม่ลดค่าสุ่มเลยครับ เป็นสิบเพชรผมว่ามันแพงนะ ถ้าลดสักห้าเพชรเนี่ย โอ้โห อันเนี้ยผมไม่ว่าอะไรเลย แต่เนี่ย จี เอ็ม ไม่ลดให้เลยนะครับ เผลอๆอีเวนต์เนี้ยผมอาจจะขอข้ามนะ เผลอๆผมอาจจะไม่ทำด้วย ถามว่าทำไมผมไม่ทำ เพราะว่า ผมดูจากจี้ติดตัวกับ skill เนี่ย โดยเฉพาะ skill ผมไม่ค่อยชอบนะ แต่จี้ติดตัวผมมาชอบ แต่ผมว่าผมอาจจะไม่ทำนะอีเวนต์เนี้ยนะครับ ก็ใครที่อยากทำก็ทำได้นะ แต่ผมขอข้ามดีกว่าอีเวนต์นี้นะครับ ก็ ผมอาจจะขอข้ามนะอีเวนต์นี้นะครับ เพราะว่าวิธีหาเนี่ยผมว่ามันก็ยากอยู่นะ ขณะผมเปิดแจ็คพอตอ่ะ ผมลองสุ่มสักหนึ่งร้อยเพชรอ่ะ โอ้โห การ์ดวัตถุดิบ แล้วก็การ์ดไอ้นั่นอะอะไรเขาเรียกอะไรนะ การ์ดลูกบาศก์แมวนำโชคยังหาไม่ได้เลยอะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองมาดูอ่านในอีเวนต์นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ เก็บการ์ดลูกบาศก์แนวนำโชคได้นะ แล้วก็เอามาแลกนี่นะครับ นี่แล้วก็ การ์ดใบ clover ทองนะครับ อันนี้ก็หาได้จากในแจ็คพอตนะครับ สุ่มจากแจ็คพอตเอานะครับ นี่นะครับ หรือไม่ก็เอาการ์ดลูกบาศก์แนวนำโชคเนี่ยนะครับ เวลหนึ่งเวลสองเวลสามเนี่ยมาแลกมาแลกใน ในนี้ได้นะนะครับ แล้วก็เก็บใบ clover การ์ดใบ clover ทองครบห้าใบจะได้รับกล่องสุ่มสมบัติระดับระดับพิเศษนะครับ ก็คือแลกอัญมณีระดับพิเศษนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครอีเวนต์นี้ใครที่คิดว่าอยากได้ก็ลองก็ลองลองดูนะ เพราะว่าผมขอข้ามดีกว่าอีเวนต์เนี้ยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอีเวนต์เนี้ยผมว่ามันยากอยู่นะนะครับ แล้วตัวละครตัวเนี้ยผมไม่ค่อยชอบตรง skill เลยอะ แต่ที่ติดตัวผมชอบนะนะครับ เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดผมเจอตัวละครตัวเนี้ยผมว่าผมผมโดนดึงเข้าแลนด์มาร์กแน่นะครับ แล้วถ้ายิ่งเขาใส่จี้ตัดการ์ดนางฟ้ามาด้วยเนี่ยโอ้โหผมยิ่งงานเข้าเลยนะ จริงๆนะครับ ก็เป็นว่าก็ขอจบรีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ